สวัสดี เอฟ ซี นะครับเนี่ย อันนี้ก็อยู่กับชุด เรือนไมล์ของเวฟนะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นของเวฟร้อย หรือว่าร้อยสิบคาบูนะครับ ตัวคาบูนะครับเป็นแบบนี้ ก็ จะมาพูดถึงเรื่องหลอดไฟนั่นแหละ เข้าเรื่องเลยก็แล้วนะ หลอดไฟนะครับ หลอดไฟ ที่เราเปลี่ยนกันนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ใต้เรือนไมล์ทุกอันเลย มันจะอยู่ใต้เรือนไมล์เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยเวลาเพื่อนๆถอดเปลี่ยนอะเวลาแกะใต้เรือนได้แล้วอะมันสามารถถอดเสียบได้นะ มันง่ายมากอะเนี่ยแค่เสียบเข้า แล้วก็ดึงออกอย่างเงี้ยง่ายเลย แล้วก็ถอดหลอดไฟตรงนี้ออกได้ ถอดง่ายๆเลย เดี๋ยวรู้สึกว่าตัวนี้มันจะเก่าหน่อยนะครับเนี่ยเวลาดึงออกแล้วระวังมันแตกใส่นิ้วนะครับเนี่ยหลอดไฟนะครับ ก็คือ ปัญหาคือเพื่อนๆซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเก่าแล้วมันจะเป็น ตัวเล็กเขี้ยวเล็กเขี้ยวใหญ่ แต่พวกอ่าเวฟร้อยสิบไอก็จะเป็นไซส์ใหญ่แล้ว ก็ประมาณนี้ ปัญหาหลักๆเลยคือเวลาเราซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนนะครับ เวลาเราซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนนะครับ เมื่อใช้ไปนานๆแล้วอะหลอดไฟพวกนี้ก็จะขาดนะครับ อ่าหลอดไฟก็จะขาดนะครับ เปลี่ยนได้ไม่นานมันก็ขาดไปอีก รถผมอะ อ่าซึ่งเป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับเนี่ยมันจะมีทั้งหมด อ่าเกียร์ว่างหนึ่งสองสามสี่ครับ ทุกวันนี้ผมใส่ทุกเกียร์เลย แต่ผมอะถอดหลอดที่สี่ไว้คือหลอดไฟเกียร์ว่างไอ้หลอดไฟเกียร์สี่อะผมจะถอดออกไว้เลย เพราะว่ามันขาดบ่อย มันขาดบ่อยเพราะว่าอะไรคือผม อ่ะมาดูนี้ หลอดสมัยนี้นะครับ ที่เราไปซื้อของถูกๆมานะครับ มันจะเขียนว่า มันจะเขียนว่าอะไร ไม่เห็นนะเห็นไหม มันจะเขียนว่า สิบสองโวลต์ห้าวัตต์นะครับ ซึ่งมันไม่ตรงตามสเปคโรงงานนะครับ ของโรงงานเลยนะครับ ของเวฟร้อยสิบไอนะเนี่ยที่ผมแกะดูของเดิมๆอะ สเปคมันจะเป็น ขนาดวัตต์เท่านี้นะครับอ่ะมาดูตรงนี้เลย เล็กมากไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มันเขียนว่า มันเขียนว่า หนึ่งจุดเจ็ด วัตต์นะครับ มันจะเล็กมากอะมันไม่เห็นหรอก อ่าโดยหลอดเดิมๆติดรถเลย มันเขียนว่า หนึ่งจุดเจ็ด วัตต์นะครับ ซึ่งเราไปใช้ของเทียมนะครับ หลอดละไม่กี่บาทนะครับเนี่ย มันก็ขาดง่ายนะครับ หลอดของเทียมมันมันถูกอ่ะห้าบาทสิบบาท แต่ หลอดที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ที่ติดรถเดิมๆผมไปดูราคาเบิกศูนย์มาแล้ว ราคาก็เอาเรื่องนะ หลอดหนึ่งก็เป็นร้อยมีร้อยแน่นอนนะแล้วเพื่อนๆลองคิดดูว่า ถ้าเพื่อนๆอ่ะ เปลี่ยนหมดไทยอ่าเปลี่ยนหมดเลย ทุกหลอดเลยเพื่อนๆจะหมดตังค์ไปเท่าไหร่ครับ บางคนก็หาว่าเปลี่ยนหลอดไฟแค่นี้เองทำไมราคาแพงนะครับเปลี่ยนหลอดไฟแค่นี้เองทำไมราคาแพง มันแพงเพราะว่ามันทนนะครับ เนี่ยคือผมเพิ่งรู้แล้วแหละว่า มันไม่ทนอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อหลอดไฟอ่ะก็แล้วแต่นะ มันจะมีหลอดไฟ ของถูกอ่ะเยอะแยะเลย สีส้มสีเหลืองอ่ะที่เราจะมาเปลี่ยนได้เนี่ย แล้วแต่จะเลือกใช้เลยนะ บางคนก็ชอบของถูก เพราะว่างบน้อย ก็เหมือนกันแหละผมก็ชอบของถูกเหมือนกันนะงบน้อยก็ซื้อมาเปลี่ยน แต่ครั้นี้มันไม่ทนไม่ทนก็ เพราะฉะนั้น อีกทางเลือกหนึ่งก็ของเดิมเลย ไปเบิกศูนย์มานะครับ หลอดละ เอาเรื่องเหมือนกัน ไปเบิกมาใช้เองแล้วก็จะรู้ว่ามันทนทานกว่าเดิมครับ แต่ ถ้าถ้าสำหรับคนที่เล่นรถมีเราเป็นช่างอยู่แล้ว เราไม่สนจาก เราใส่ของถูกก็ได้ใส่ของถูกไปมันขาดเราก็เปลี่ยนแค่นั้นแหละแต่ถ้าเราใช้ ของวัตต์เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับมันก็จะเปลืองแบตนะครับ ก็ของเทียมมันตอนนี้มันอยู่ที่ห้าวัตต์นะ ของเทียมมันอยู่ที่ห้าวัตต์นะครับตัวนี้เพราะว่าของเดิมๆมันประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด วัตต์กินไฟน้อยมากแล้วก็ที่สำที่สำคัญเลยเวลาผมขับรถตอนกลางคืนนะอ่าในเว็บร้อยสิบไอของผมอะ หลอดเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามมันจะเป็นหลอดของแท้ไฟมันจะอ่อนมากพอผมใส่หลอดที่สี่เอาของเทียมมาใส่ปุ๊บไฟโคตรสว่างเลยสว่างมากแล้วก็ขับรถกลางคืนนะมันส่องหน้ามันสว่างมากเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะเปลืองงบเยอะผมก็ถอดหลอดที่สี่ออกไปเลยไฟเกียร์ที่สี่ออกไปเลยถ้าสมมติว่าหลอดอื่นนะถ้าว่าหลอดอื่นที่ว่า มันจะใช้งานไม่บ่อยผมก็ใส่เป็นหลอดเทียมก็ได้อนาคตอ่ะ อ่าง่ายๆเลยคือถ้าใครไม่อยากจะ ใช้ของแท้ก็ใส่ของเทียมหมดเลยก็ได้ก็แล้วแต่แต่มันจะขาดบ่อยแค่นั้นแหละขาดบ่อย ขาดบ่อยแล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆก็แล้วแต่เลยแต่สำหรับผมอ่ะ ผมใส่ของเทียมหมดเลยนะอ่าแล้วก็ผมจะ เลือกที่หลอดที่สี่อ่ะผมจะดึงออกไว้เพราะว่ามันแยงตาเวลาทำงานเวลาขับรถกลางคืนก็ประมาณประมาณนี้แหละ อยู่ที่เลือกใช้กันเลยนะครับก็ ฝากกันเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับว่า ก่อนจะเปลี่ยนหลอดไฟอ่ะให้ชัก เปิดใต้เรือนมาชักของเดิมมันดูด้วยว่ามันเขียนว่ากี่วัตต์ครับอ่าแล้วก็ไปซื้อให้ตรงรุ่นนะครับหรือว่าไม่ตรงรุ่นก็ได้ก็แล้วแต่เลยอยู่ที่งบประมาณของเราเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ